สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม สวัสดีสำหรับทุกท่านอ่าและก็ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผม มาอัปเดตที่หน้างานอีกหนึ่งวันนะครับผม ก็หน้างานรับเพิ่มแปลงข้างๆนะครับ อ่าก็ต้องอาศัยเจ้ายักษ์ใหญ่นะครับ มาช่วยงานนะครับ เจ้ายักษ์ใหญ่เพิ่งเข้ามานะครับ สำหรับอ่า ตัวนี้อ่าเป็นเจ้ารถไถคลาสครับรถไถคลาส อ่าทารอสสองสามศูนย์นะครับขนาดเก้าสิบแรงม้านะครับผม ตัวนี้อ่ารถไถคลาส ไอ้หนุ่มดินอ่าไอ้หนุ่มแดนเยอรมันนะครับผม อ่ารถไถสัญชาติเยอรมันนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆนะครับ ตัวนี้อ่าขนาดเก้าสิบแรงม้าครับเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับเป็นสี่สูบเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ รถเพิ่งมาถึงครับก็เอามา ปรับ หน้างานเลยนะครับอันนี้ก็เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อยนะครับมาพร้อมดันหน้ากับผานเจ็ดนะครับ ผานเจ็ดก็สภาพสวยๆเลย อันนี้เป็นรถสองเพลาใหญ่ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ มาพร้อมอุปกรณ์ดันหน้าผานหลังนะครับก็ลุยงานพร้อมกับเจ้าจอห์นเดียนะครับ ในส่วนของไคโอติ อี เอ็กซ์ ห้าสิบนะครับ ลูกค้าติดจองก็เอาเข้าไปเก็บรายละเอียดให้ลูกค้า นะครับเอาเข้าไปเก็บรายละเอียดให้ลูกค้า เห็นลูกค้าบอกว่าสั่งจองมาแล้วว่างี้ ก็เลยเอาเข้าไป เก็บรายละเอียดให้นะครับก็เอาเจ้าทารอส มา ลุยงานแทนนะครับมาคู่กับเจ้าจอห์นเดียนะครับไอ้หนุ่มจอห์นเดีย ยังอยู่นะครับ อ่าครับอันนี้ก็ ย้ายดินนะครับย้ายดินมาทำ มาทำเนินไว้นะครับติดถนนนะครับ โอ้ลากดินไกลเลยครับตัวนี้ อ่าย้ายดินมาทำเป็น อ่า มาทำเป็นโคกไว้นะครับ ลุยงานสองสองค่ายครับนี่ ค่ายเขียว ค่ายเขียวเข้มกับค่ายเขียวอ่อนนะครับ เจ้าจอห์นเดีย ห้าศูนย์สี่ห้า ดี นะครับ มาพร้อมกับ รถไถคลาสนะครับรถไถคลาสทารอดสองสามศูนย์เก้าสิบแรงนะครับ รถไถคลาส ปกติราคา สองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับวันนี้ จัดราคาพิเศษให้ครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผานหลัง ด่วนเลยใครเร็วใครได้ครับเก้าสิบแรง สองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ สองแสนห้าหมื่น บาทแถมยังส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรครับโอ้โห รถใหญ่ในราคาย่อมเยาครับ พิเศษกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับราคานี้โอ้โห ผานเจ็ดสวยๆเลย นะครับ พละกำลังดีนะครับตัวนี้เป็นรถสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อครับ อ่าตัวนี้เป็นขนาดเกียร์ อ่าสิบสองเกียร์เดินหน้าสิบสองเกียร์ถอยหลังนะครับเป็นเกียร์ paddle shift นะครับผม อ่าเดินหน้าถอยหลังที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ ผานหลังก็สวยๆผานหน้าก็สวยๆเลยครับยางหลังสวยๆ ยางหน้าก็พอได้ครับอ่า ได้ไปก็เอาไปลุยงานทำเงินได้เลยนะครับ สำหรับท่านได้สนใจนะครับ โทรเลยครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า นะครับ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้า นะครับผม รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับ อ่า ตอนนี้ยัง อ่า พร้อมขายทั้งสองคันนะครับ จอห์นเดียร์สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท นะครับ อ่า ในส่วนของรถไถคลาสนะครับ สองแสนห้าหมื่นบาทนะครับ ทั้งสองคันส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรครับ ไปแบบนิ่มๆเลยครับ อ่า ไปแบบนิ่มๆเลย ดันเต็ม ดันเต็มใบนะครับ โอ้โห ดึงดินมายาวเลยครับตรงนี้ ดึงดินมาตั้งแต่นู่น ตั้งแต่ต้นแปลง แรงเหลือๆครับ โอ้ เจ้าจอห์นเดียก็แรงใช้ย่อยที่ไหนล่ะ สนใจยังไงก็ ดูรถตัวจริงได้ที่หน้างานนะครับ ตอนนี้หน้างานก็อยู่บริเวณพื้นที่อำเภอลำปลายมาศนะครับผม อ่า อยู่ติดถนนเส้นลำปลายมาศนางรองนะครับ สามารถไปดูรถตัวจริงทำงานได้เลยนะครับผม อ่า แรงดีทั้งคู่ครับตัวนี้ สำหรับเจ้า อ่า ยักษ์ใหญ่นะครับ ลาด อาร์ลอสสองสามศูนย์นะครับ อ่า เป็นรถสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ โอ้โห มาพร้อมกับเวทล้อถ่วงหลังใหญ่ๆเลย อ่า เดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องหยุดรถครับตัวนี้ ดันมาเต็มๆใบครับ อ่า สำหรับ เจ้า คาร์ลอสนะครับ ที่ร้านก็รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับผม ปกติรถจะจอดอยู่ที่สาขาหนึ่งครับ ที่หมู่บ้านหนองไฮตำบลตลาดโพ อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม อ่า หรือว่า สะดวกดูที่หน้างานนะครับ ก็ติดต่อสอบถามโดยตรงนะครับ ตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไป สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิม บริษัท ที เอส แทรกเตอร์การเกษตรยนต์ สองพันสิบสอง จำกัด สวัสดีครับ